หลังจากที่เราได้ดูในส่วนของการเช็คชื่อรายวันในหน้าที่ของครูผู้สอนที่เป็นครูประจำชั้นแล้วนะครับ เราจะมาดู user อีกคนนึงนะครับ สมมุติว่าอันนี้เป็นครูสุภกรนะครับ ซึ่ง ครูสุภกรเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นครูประจำชั้นนะครับ ถ้าเรา ที่ผมเซตไว้นะครับ ครูสุภกรไม่ได้เป็นครูประจำชั้นนะครับ ในห้องไหนเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเช็คชื่อเข้าเรียนรายวันเนี่ยนะครับ ครูสุภกรก็จะไม่มีข้อมูลตรงนี้ขึ้นมาให้เช็คนะครับ ก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากครูสุภกรเนี่ยก็ มีตารางสอนนะครับ มีตารางสอนห้องม.1/2 ซึ่งเราได้ทำการเช็คชื่อไปก่อนหน้านี้นะครับ ตรงนี้เราจะมาดูกันว่า นะครูสุภกรเนี่ยนะครับ จะสามารถที่จะเช็คชื่อในชั่วโมงสอนของตัวเองนะครับ ได้อย่างไรนะครับ ก็ ไปที่ ข้อมูลนะครับปพ.5 นะครับ แล้วก็ มาดูที่บันทึกเวลาเรียนได้เลยนะครับ บันทึกเวลาเรียน นะครับ อันนี้เราจะพบว่า มีข้อมูลอันนี้คือเป็นช่วงเดือนกรกฎานะครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราเช็คไว้ในช่วงของเดือนตุลาใช่ไหมครับ นี่นะครับ เดือนตุลานะครับ จะเห็นว่าเนี่ยครับ มีการลาใช่ไหมครับ มีการลานะครับ นี่นะครับ ที่ลาป่วยนะครับ นะครับ ก็ ซึ่งวันที่ที่ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นวันที่ที่เฉพาะส่วนที่มีคาบเรียนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่เขาอาจจะขาดไปในคาบที่ไม่มีเรียนวิชานี้ก็จะไม่ได้มีข้อมูลขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีข้อมูลสรุปให้ด้วยนะครับว่า มาเท่าไหร่นะครับ ขาดเท่าไหร่ลาเท่าไหร่นะครับ ส่วนข้อมูลในหน้าแรกนี้ อันนี้คือผมเช็คไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ที่เช็คเฉพาะในเวลาเรียนนะครับ ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ในส่วนของการเช็คชื่อในรายวิชานะครับ ก็คือสามารถที่จะเข้ามาเช็คได้นะครับ โดยที่นะครับ เช็คเฉพาะคนที่ขาดหรือว่าไม่มานะครับ แล้วก็ข้อมูลตรงนี้เนี่ยก็จะลิงก์กับส่วนของการเช็คชื่อรายวันนะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงเราก็สามารถที่จะเช็คไปในส่วนของเฉพาะของวิชานี้ได้นะครับ